นี้นะคะก็พบกับช่อง PloyJay Story นะคะมาหาเพื่อนสามีค่ะ แล้วก็หลังจากที่ไปงานแต่งมานะคะ ไปงานแต่งมาเนี่ยก็กลับมาส่งเพื่อนสามีเนาะทีนี้ก็เลยพากันหิวข้าวค่ะ ก็เลยสั่ง ชูชิมากินนะคะ ชูชิแล้วก็ข้าวผัดค่ะ ข้าวผัดแซลมอน กับ ชูชินะคะ สั่งมา เพราะว่า สามีบอกว่าหิวข้าวค่ะ พี่ๆค่ะนี่ อ่ะเดี๋ยวพลอยมาเปิดให้พี่ๆได้รับชมกัน ได้ตะเกียบมา <laughs> ตะเกียบงานแต่งของชำร่วย นี่ค่ะ <laughs> ได้ตะเกียบของชำร่วยก็เลยแกะพอแกะดูอ่ะ เอาไปล้างแล้วนะคะ พี่ๆค่ะ วันนี้มาหาเพื่อนสามีเนาะมาแบบ สบายๆวันนี้ลมเย็นๆนะคะ ก็เลยเดี๋ยวก่อนจะกลับบ้านก็ขอ กินชูชิกินอะไรดีกว่านะคะก่อนจะกลับเนาะค่ะเนาะ นี่เป็นข้าวผัดนะคะชูชิโคโคโระคือพลอยอ่ะชอบสั่งชูชิร้านนี้นะคะ เพราะว่า อร่อย อร่อย
Yeah, I put
โอเค สามีสั่งชูชิมาเหรอ
อ่ะ
You order ชูชิใช่ไหม
ใช่ครับ
<laughs> ออเดอร์ชูชิมานะคะ อ่ะ นี่นะคะพี่ๆ มันก็อาจจะย้อนแสงนิดนึงนะคะโอ้ยมันย้อนแสงจริงด้วย มันย้อนแสง อันนี้พออยู่บรรยากาศเนี่ยอยู่ในรีสอร์ทที่มาหาเพื่อนสามีนะคะ เป็นรีสอร์ทบุรีรีสอร์ทเนาะค่ะเนาะเขาเรียกว่าบุรีรีสอร์ทนะคะ เดี๋ยวนะ พี่ๆคะเดี๋ยวหนูแกะให้ ผู้ชายเขาก่อน ก็เป็นรีสอร์ทที่เงียบสงบไม่วุ่นวายแล้วก็ไม่เสียงดังนะคะ มันเอาตรงๆ พลอยคิดว่ามันควรค่าแก่การมาพักผ่อนนะโอ้ แซลมอน แล้วก็สั่งโอ้ย มันทับกันเละหมดเลยค่ะพี่ๆค่ะ ธรรมดาแล้วเนาะกว่าจะถึง ไกลอยู่นะคะเนี่ย เดี๋ยวพลอยไปเอาถ้วยเล็กก่อน แล้วก็อะไรอีกนะ อันนี้นะคะ นี่ค่ะ ทุกคนเข้ามาในห้องนะคะ มันก็จะเป็นประมาณนี้ จะเอาถ้วยนะคะ นี่นะคะ ชูชิที่เราสั่งมา
No, toi on vähän semmoinen, että se voi jopa hajota.
Niin joo.
Hajota tota.
อร่อยไหม
Okei.
อร่อยเนาะ
Taas tulee video.
นี่พี่ๆข้าวผัด แล้วก็ชูชินะคะข้าวผัดชูชิ บรรยากาศวันนี้เย็นๆ บรรยากาศเย็นๆ ตรงนี้นะคะ ทุกคนตรงนี้คือเพื่อนสามีพลอยแกมาอยู่ที่นี่นะคะ บุรีรีสอร์ทเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ บรรยากาศก็จะดีแล้วก็เงียบสงบนะคะ ไม่วุ่นวายเนาะ ไอตรงครั้งแรกที่แกไปอยู่อ่ะบุรีเทลอ่ะ มันจะ เสียงดังหน่อยนะคะ อยู่ที่นี่นะคะพลอยเคยมารีวิวแล้วครั้งหนึ่งนะคะ ก็คือตอนนั้นน่ะที่พลอยมารีวิวนะคะ ก็คือเขามีการโปรโมทจัดพรีเวดดิ้งตรงนั้นเนาะค่ะเนาะจะพรีเวดดิ้งหรืองานลงงานเลี้ยงก็ตรงนั้นได้เลยนะคะ เขาจะมีเป็นหลังเพื่อนสามีจะอยู่หลังๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็จะมีเป็นห้องแบบนี้นะคะสตาร์ทที่นี่นะคะ เริ่มต้น 450 บาทค่ะ นี่นะคะ เป็นห้องแบบนี้ เป็นห้องอย่างนี้นะคะ บรรยากาศดีมากค่ะ ทุกคนค่ะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นร้านอาหารนะคะ ร้านอาหารเป็นห้องห้องแบบนี้ 450 บาทนะคะ แต่ไอเป็นหลังๆอ่ะพลอยไม่แน่ใจว่ากี่บาทเนาะข้างหลังนะคะ ก็จะเป็น White Village นะคะ ก็จะใครที่จะมาแต่งงาน ใครที่จะมาแต่งงานจัดงานลงงานเลี้ยงได้หมดเลยนะคะ ก็เข้ามาติดต่อที่นี่ได้เลยนะคะ พี่ๆค่ะ บรรยากาศดีมาก ตามมาเลยค่ะ วันนี้ให้สามีเป็นคนถือกล้องให้นะคะโอ้บรรยากาศเงียบสงบมาก เขาทำสวยดีเนาะ ข้างหลังนะคะ ก็สามารถถ่ายรูปได้นี่ค่ะ ก็จะมีบ้านเป็นหลังเป็นหลัง เขาจะเขียนไว้เลยนะคะ ข้างหน้าเริ่มต้นที่นี่ 450 บาทนะคะ เพื่อนสามีก็ชอบนะคะไอ you think กิโมชอบ in here
Job.
เออโอเคด้านหลังนะคะ White Village
อันนี้ family room.
เออ family room ไอตรงนี้แค่ไอตรงนี้เขาเขียนว่า family room นะคะ ก็น่าจะเป็นครอบครัวเนาะเป็นแบบเป็นครอบครัวนะคะ ข้างหลังโอ้โหบรรยากาศดีมากทุกคนค่ะพลอยชอบที่เนี่ยบรรยากาศดีนะคะ หรืองานเลี้ยงอ่ะก็คือมาที่นี่ได้เลย แต่ว่าราคาเนี่ยก็คือต้องสอบถามทางบุรีรีสอร์ทเองนะคะ นี่ค่ะพลอยตอนนั้นเนี่ยคือในส่วนตรงเนี้ยคือเราก็ลองคุยกับเขาได้นะคะ ว่าไม่ขอใช้พื้นที่ทั้งหมดนะคะ ขอใช้พื้นที่นิดๆหน่อยๆเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ บรรยากาศนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ดีมากเลยค่ะ พี่ๆค่ะ นี่ เดี๋ยวให้พี่ๆได้เห็นกัน มีหลาย ๆ คนถามพลอยมาว่าทำไมไม่ให้เพื่อนสามีอ่ะอยู่บ้านพลอยนะคะ คือแกมีความเกรงใจค่ะ พี่ๆขาแกไม่สะดวกที่จะอยู่บ้านพลอยนะคะ แล้วที่สำคัญพลอยมีลูกค้าตลอดด้วยค่ะพลอยมีลูกค้าตลอดเนาะก็เลยไม่สะดวกที่จะรับเพื่อนนะคะ แล้วทีนี้เพื่อนแกก็มีความเกรงใจพวกเราด้วยค่ะมาโอ้ยทุกคนสวยมากเลย มีดอกไม้ข้างหลังด้วยนะคะ นี่ ตรงนี้เนี่ยใครที่จะมาจัดงานอะไรอย่างนี้ได้หมดเลยนะมีเวทีนะคะ พาทุกคนออกมารับชมกันนะคะ อุ้ยสวยมากทุกคนค่ะนี่ สวยมากเลย ใครที่จะมาแต่งานเนาะดูสถานที่ครั้งหนึ่งแล้ว ก็รู้สึกว่าชอบนะคะ แล้วก็ จะมีห้องอาหาร White Peony นะคะนั่นเป็นห้องอาหารค่ะ ใครที่ไม่ชอบสวน แต่ว่าตรงนี้มันก็อยู่ในสวนเดียวกันหมดเนาะ สวนเดียวกันหมดเลย แล้วก็จะมีศาลา นี่ค่ะ แล้วก็จะมีศาลากลางน้ำนะคะจำได้ว่าตอนนั้นที่พลอยมา เปิดงานเขาอะพลอยไปนั่งอยู่ห้องตรงนู้นนะคะ โอ้บรรยากาศดีมากเลย นะคะ มาดูฝั่งนี้กันค่ะ มา ดูฝั่งนี้กันนะคะ เดี๋ยวเวทีนะคะ ในส่วนตรงนี้จะเป็นเวทีค่ะ แล้วก็ จัดงานได้ลงได้เลยนะคะ ได้หมดเลยนะคะ เพราะว่าบรรยากาศดีมากเลย บรรยากาศดีมาก นี่ค่ะ
Village.
White Village White Village White Village นะคะ โอ้ยตรงนู้นจะเป็นสวนปอเทือง flower นั้นสวยมาก
Cottage.
Cottage โอ้โห สวยมากพลอยชอบนะคะ บรรยากาศดีมาก ตรงนั้นจะเป็นสวนปอเทืองนะคะ พี่ๆขาเป็นดอกไม้ ปอเทืองเนาะ นี่นะคะอู้สวย ไป เดินกลับนะคะ พี่ๆจะมองเห็นเห็นไหมคะ บรรยากาศสวยมาก นี่นะคะ บรรยากาศดีมากเลย น่าอยู่มากค่ะ ถึงว่าแหละเพื่อนสามีแกชอบเนาะค่ะ พี่ๆค่ะ เพราะว่ามันเงียบสงบแล้วก็เพื่อนสามีตอนนี้ก็คือ ตอนแรกที่แกมาน่ะ แกจะชอบไปเที่ยวตรงนั้นตรงนี้ หมายถึงว่าไปเที่ยวสถานที่บันเทิงนะคะ แต่ว่าพอเหมือนแกมาอยู่บุรีรัมย์อิ่มตัวแล้วหรือเปล่า มันประมาณเกือบจะเข้าเดือนที่3แล้ว แกก็มีความรู้สึกว่า แกซอฟต์ลง แกไม่จำเป็นต้องไปเที่ยวข้างนอกอะไรแล้วเงี้ยค่ะ เหมือนแกอยากอยู่สงบแบบนี้นะคะ นั่นแหละ เหตุผลว่าทำไมแกถึงชอบนะคะ สามารถโทรได้เลยนะคะ ใครจะมาจัดงานแต่งงานนะคะ <laughs> โทรได้เลยค่ะ ใครที่จะ wedding นะคะ เออ นี่โทรได้เลยค่ะ โทรติดต่อ อันนี้คือไม่ได้ค่าโปรโมทนะ แต่แบบว่า ตัวเองมีแผนไว้อยู่แล้วว่าอยากจัดงานแต่งงานที่นี่นะคะ ก็เลยรู้สึกว่า เอ้ย ตรงเนี้ยมันตอบโจทย์สำหรับคนที่แบบอยากมีพรีเวดดิ้งหรือว่าจัดงานลงงานเลี้ยง เลี้ยงส่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่นี่ก็ตอบโจทย์นะคะ นี่ค่ะ โอเคค่ะพี่ๆค่ะ ก็ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดวิดีโอที่พลอยมาอัปเดตให้พี่ๆได้เห็นกันนะคะ ว่าหนึ่งวันเกิดอะไรขึ้นบ้างสำหรับ EP นี้ขอบคุณและก็สวัสดีค่ะ